เมื่อ 10-20 ปีที่แล้ว มีการคาดการณ์ว่าประเทศไทยเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยสมบูรณ์แบบ คาดการณ์ว่ามันจะมาไม่เร็วจนเกินไป แต่ปรากฏว่าใน 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยด้วยระบบบริการสุขภาพของเราที่ดีขึ้น คนไทยมีอายุนานขึ้นงั้นโครงสร้างประชากรเราตอนนี้ผู้สูงวัยบานออก ในขณะเดียวกันเรามีการควบคุมการเกิดซึ่ง effective มาก โครงสร้างเรากลายเป็นเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยสมบูรณ์แบบเร็วขึ้นกว่าที่คาดการไว้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทันทีที่เราเคลื่อนตรงนี้ได้เร็วกว่าที่เป็น มาจะดูดีว่า ระบบสุขภาพเราดี แต่การรองรับต่างๆ มันปรับตัวไม่ทัน จริงๆศิริราชมองเรื่องนี้มากว่า 20 ปีแล้ว เมื่อ 20 ปีที่แล้วเราเริ่มส่งอาจารย์ของเรา ไปศึกษาต่อไปฝึกอบรมต่อทางด้านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผู้สูงวัย ทางพยาบาลเราก็ส่งพยาบาลไปศึกษาต่อ ฝึกอบรมต่อทางด้านการดูแลผู้สูงวัย เพราะว่า จริงๆ คนที่ดูแลเยอะที่สุดคือพยาบาล เราก็ส่ง คนของเราไปศึกษาระบบต่างๆ เหล่านั้น และทำความร่วมมือกับประเทศต่างๆ เหล่านั้น โดยเฉพาะยิ่งคือทางญี่ปุ่น เราเอานำระบบบางอย่างของเขามาลองใช้ในเขตบริการที่ 5 ของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งประกอบด้วย 8 จังหวัด จังหวัดหลักใหญ่ๆ ตอนนี้คือที่สมุทรสาคร ฉะนั้นตอนนี้ระบบนี้กำลังเข้าไปและจะมีการวิจัย สิ่งที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นอาจจะไม่สามารถใช้ได้ในประเทศไทยทั้งหมด เพราะบริบทก็ดีวัฒนธรรมก็ดีอาจจะแตกต่างกัน แต่เรานำ concept ตรงนั้น แล้วก็มาประยุกต์ปรับเข้าหาบริบทของคนไทย เราหวังว่างานวิจัยชิ้นนี้เมื่อเสร็จหมดเรียบร้อย และการรับรองเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่จะเข้าไปอยู่ในระบบบริการสุขภาพ ของประเทศเพื่อดูแลผู้สูงวัย โดยมีข้อมูลด้านวิชาการ back อยู่ทั้งงานวิจัยจากญี่ปุ่นกับงานวิจัยในประเทศไทย เป็นหลักการอย่างหนึ่งคือว่าคนสูงอายุเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เช่น เอาง่ายๆ แค่ท้องเสียมากๆ หรือเกิดไข้ขึ้น การทำงานมีแนวโน้มจะแย่ลง เพราะอวัยวะต่างๆ มี preserve ระดับหนึ่งอยู่แล้วพอเจ็บป่วยปุ๊บทุกอย่างอาจจะแย่ลง คนสูงอายุบ่อยๆ ครั้งจะพบปรากฏการณ์คือสำลัก คนจำนวนไม่น้อยไม่ได้คิดถ้าสำลักเหรอก็เอาก็นั่งทานไม่นอนทาน จริง ๆ แล้วหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้เกิดการสำลักหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความหนืดเหนียวของอาหาร สิ่งเหล่านี้มันเป็นวิชาการ ซึ่งในเมืองไทยยังคนทำทางด้านนี้ยังค่อนข้างน้อย แนวคิดในส่วนตรงนี้มันก็เริ่มขยายวงต่อว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างคนจำนวนเยอะขึ้นนะ ก็เป็นจังหวะดีที่โครงการที่ศิริราชจะจัดตั้งศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุหรือผู้สูงวัยที่สมุทรสาคร ฉะนั้นศูนย์นี้จะทำการผลิต คนที่ดูแลผู้สูงวัยตั้งแต่ชาวบ้านทั่วๆไป ใครก็แล้วแต่ที่ในบ้านมีผู้สูงวัยอยู่เนี่ยควรจะได้มีโอกาสมาเข้าการฝึกอบรมที่ศูนย์นี้ก็จะรู้หลักการต่างๆขยายไปถึงสุดๆเลยก็คือ บุคลากรทางด้านสุขภาพ คือประกอบด้วยแพทย์พยาบาลผู้ช่วยพยาบาลซึ่งจะมีการฝึกอบรมให้การศึกษาต่อจนเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพยาบาลผู้เชี่ยวชาญผู้ช่วยพยาบาลผู้เชี่ยวชาญเราจะต้องสร้างกองทัพกลุ่มนี้ให้เยอะพอที่จะกระจายไปอยู่ตามพื้นที่ต่างๆในประเทศ ขณะเดียวกันศูนย์นี้จะทำหน้าที่ในการวิจัยระบบสุขภาพ โดยเราใช้บริบทของจังหวัดสมุทรสาครเป็นบริบทเป็นพื้นที่ในการทดสอบสมมติฐานของงานวิจัย ก็หวังว่าเมื่องานวิจัยทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถ implement หรือเข้าไปประยุกต์ใช้ทั่วประเทศ ถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยจะกลับมามองผู้สูงวัยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเป็นผู้ที่เรายัง อยากคืนความสุข ที่เขาเคยให้เราตอนสมัยเราเล็กๆให้กับท่านต่างๆเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ศิริราชอยากทำให้เกิดขึ้น มันไม่ใช่การดูแลผู้สูงวัยตัวสุขภาพกายอย่างเดียวแต่สุขภาพใจและสุขภาพสังคมที่ตอบรับกับการเป็นสังคมผู้สูงวัยสมบูรณ์แบบเป็นสิ่งที่ศิริราชตั้งใจอยากจะทำแล้วก็ทั้งหมดที่จะสำเร็จหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับสังคมไทยทั้งสังคม ถ้าสังคมไทยทุกคนเห็นความสำคัญด้วยกันมาเรียนรู้ร่วมกันและทำร่วมกัน ประเทศนี้จะเป็นประเทศตัวอย่างที่เตรียมความพร้อมจริงๆการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยสมบูรณ์แบบ